รีวิว sheet mask ทุกตัวที่มีกันค่ะ sheet mask ของ Her Highness นะคะที่ดังมากๆ แผ่นมาสของเขาอะเป็นสิ่งที่จิ๊บรู้สึกว่ามันพิเศษ แล้วก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าพอใช้บ่อยๆ ใช้เรื่อยๆนะคะ ผิวก็ดูมีความแบบกระจ่างใสมาสตัวนี้อย่างเดียวที่จิ๊บรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ คือกลิ่นของเขา ทางแบรนด์อะเคลมว่าเขาไม่ได้มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าใครที่เคยใช้มาสตัวนี้น่าจะรู้ว่ามันจะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากๆ แล้วมันเป็นกลิ่นที่แบบค่อนข้างติดจมูกนะคะ อันนี้ก็อาจจะแบบเป็นความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นนิดนึงนะคะตัวต่อมานะคะของฝั่งญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าราคาดีแล้วก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เป็นมาสให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก ใครที่รู้สึกว่าแบบหน้าขาดน้ำนะ ความรู้สึกคือชุ่มฉ่ำอย่างนี้เลย อันเนี้ยจะชุ่มชื้นเหมือนกับเอาหน้าไปจุ่มน้ำอะเนี่ยเวลาใช้ก็ไม่ได้ enjoy กลิ่นของเขาอะไรขนาดนั้นนะคะสองตัวนี้เป็นของยี่ห้อเดียวกันนะคะ เติมความชุ่มชื้นเหมาะกับการแต่งหน้า ตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นสิวนะคะคำเคลมของมาสตัวนี้ที่มันแบบเลิศมากๆนะคะ Sleep 8 hours in 8 minutes ในการเตรียมผิวช่วยในการ boost ผิวได้ดีมาก ๆ โดยเฉพาะตัวนี้รู้สึกอ่อนโยนจริง ๆ คือเขาก็ไม่มีน้ำหอมเหมือนกันนะ แล้วกลิ่นของเขาอะก็จะไม่ได้รุนแรงเหมือนกับ 2 ตัวที่ผ่านมานะใช้แล้วรู้สึกสบายผิวมาก ออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะเขาบอกว่าจะเป็นมาสที่แบบ no oil อะ oil free นะ แล้วเวลาใช้อะรู้สึกสบายหน้าจริงๆคือมันไม่หนักหน้า เป็นตัวที่ใช้ดีเหมือนกัน ใครที่เป็นสิวก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้ ต่อมานะคะ ฝั่งเกาหลีอาจจะเป็นมาสที่จิ๊บไม่ค่อยได้เห็นใน feed ของตัวเองเท่าไหร่นะ แต่ใช้แล้วชอบมาก ชอบมากแบบสบายผิวมากให้ความชุ่มชื้นได้ดี แต่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนมันเยิ้มมันเหนอะมันหนาอย่างตัวสีม่วงเนี่ยเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยนะ ถ้าจะมาให้แต่งหน้าต่อมันอาจจะยากลำบากนิดนึงฉ่ำมากๆ แต่ว่าตัวเนี้ยทุกอย่างเขาพอดีอะไม่สบายผิวอะมีความกระจ่างใส glass skin อะที่เขาพูดกัน hydrogel mask ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนอะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันนะคะด้วยความที่เขาอยู่ในรูปแบบของ hydrogel อะทำงานจะทำอะไรก็แบบสะดวกไม่ได้หกเลอะเทอะนะคะก่อนจะแปะอาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะมันต้องมีหลาย layer ให้ลอกนะคะ แต่ว่าพอแปะลงไปแล้วเนี่ยทิ้งไว้ได้นานๆจนกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นสีใสเลย มันจะเป็นความชุ่มชื้นที่มาจากข้างในใช้เวลาในการแปะหน่อยนึง อยากได้มาสที่แปะได้นานๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าความชุ่มชื้นมันจะแบบระเหยออกไปอะก็จะแนะนำให้ใช้เป็นแบบนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวแพ้ง่าย ไม่ชอบมาสที่อาจจะกลิ่นแรงใช้แล้วสบายทุกอย่างรู้สึกว่ามันกำลังพอดีอะสองแบรนด์นี้นะคะใครที่เป็นสิวจะแนะนำรุ่นนี้นะคะ ใครอยากเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าตัวที่ช่วยในการเพิ่มความกระจ่างใส ใครที่อยากจะมาส์กหน้านานๆ ไม่อยากให้แบบน้ำมาสมันหกเลอะเทอะระหว่างที่เรากำลังทำงาน พวกมาสสไตล์ hydrogel แบบนี้ รู้สึกว่าหน้าแห้งมากๆ อยากจะเติมความชุ่มชื้นสุดๆ แนะนำเป็นของอันนี้ ส่วนตัวนี้เป็นมาสที่หาซื้อได้ง่ายในไทยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของความกระจ่างใสของผิวหน้าได้ดีนะคะ เรื่องกลิ่นอย่างเดียวเลยนิดนึง เดี๋ยวจิ๊บจะพยายามหาลิงก์ Official แล้วก็แปะไว้ให้